คลิปนี้มาทำน้ำพริกหนังไก่กรอบอร่อยๆทานกันนะคะ ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องฟันก็สามารถทานได้ค่ะ และรายละเอียดของเครื่องปรุงต่างๆจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ และมีดังนี้ หนังไก่กรอบอันนี้ยายแต้วซื้อมาจากตลาดนะคะ100 กรัมกำลังทอดใหม่ๆสดๆเลยค่ะ หอมเจียวและกระเทียมเจียวก็สำเร็จรูปมาแล้วเช่นกัน ถ้าหากเราเจียวเองก็จะไหม้ซะส่วนใหญ่ค่ะ อันดับแรกเลยก็จะนำหนังไก่ลงไปโขลกก่อน ความละเอียดตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดทอดเพื่อเพิ่มความหอม แบ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้สำหรับใส่ตอนผัดด้วยนะคะ แล้วก็จะโขลกหอมเจียวเนื่องจากหอมเจียวจะมีชิ้นใหญ่กว่า ความละเอียดตามที่เราพอใจแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วนำกะปิและพริกแกงเผ็ดลงไปผัดให้หอม ทุกๆขั้นตอนจะใช้ไฟอ่อนสำหรับผัดนะคะ พอผัดจนพริกแกงสุกแล้วสังเกตจากสีเข้มขึ้นก็ปรุงรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำมะขาม 2 ช้อนโต๊ะก่อนปรุงก็ชิมความเปรี้ยวของน้ำมะขามก่อนนะคะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโยเกิร์ต น้ำตาลทราย 3 ช้อนโยเกิร์ตก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วผัดให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เติมพริกป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความเผ็ด ถ้าหากท่านไหนไม่ชอบความเผ็ดพริกป่นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็มาชิมรสชาติ ขั้นตอนนี้ก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ และอย่าลืมว่าหนังไก่มีความเค็มในตัวอยู่แล้วสำหรับพริกแกงก็มีกะปิ และพริกแกงบางเจ้าก็จะมีความเค็ม แนะนำว่าพริกแกงไม่ควรปรุงให้เค็มนะคะ แล้วผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันด้วยไฟอ่อนๆ ทุกๆขั้นตอนอย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอทุกๆอย่างสุกมาแล้วถ้าเราใช้ไฟแรง น้ำพริกของเราก็จะมีรสขมไม่อร่อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยผัดออกมาแล้วสีสวยมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้น้ำพริกหนังไก่กรอบรสชาติอร่อยๆ อารมณ์เดียวกันกับน้ำพริกนรกเลยค่ะ โรยกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินกับไข่ต้ม หรือเมนูทอดต่างๆ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือจะเก็บใส่กล่องแล้วปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นก็สามารถเก็บได้ 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าหากเก็บนานกว่านั้นน้ำพริกหนังไก่กรอบของเราอาจจะมีกลิ่นเหินได้ค่ะ และถ้าหากท่านไหนสนใจกล่องแก้วถนอมอาหารของซุปเปอร์ล็อกสามารถใช้กับไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ และกดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ